นี้ผมพาทุกท่าน เป็น อี พี สุดท้ายที่ทุกคนพาทุกคนมาดูพระหยกที่ใหญ่นะครับที่ใหญ่ที่สุดน่าจะใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีนะครับ แต่ในประเทศไทยผมว่าก็ยังมีพระที่ใหญ่ กว่านี้ก็มีนะครับฉะนั้นก็โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์หลังใหม่ที่สร้างขึ้นมานะแล้วก็วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูแล้วก็มาร่วมกันทำบุญกับ ที่วัดที่นี่นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ผมแนะนำ นะใครที่ว่างก็พาลูกพาหลานมาทำบุญที่นี่แล้วกันเพราะว่าวันนี้ผมพาทุกท่านไปดูหลายๆที่ก็ ทุกคนน่าจะเห็นว่า เออก็ยัง ก็มีสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากมายนะฮะแล้วก็คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคนที่มีโชคมีลาภขอเงินขอทองก็เยอะนะวันนี้ผมพาทุกท่านมาไหว้นะครับพระพุทธรูปหยกนะครับพระประธานหินหยกนะ ที่ ผมก็ยังไม่รู้ประวัติความเป็นมานะครับยังไงนะครับ ก็ไม่ได้ถามเจ้าเจ้าเจ้าอาวาสนะแล้วก็ พาทุกท่านมาดูความงดงามนะอันนี้คือหยกแท้ๆนะครับ หยกแท้ๆ สวยมากนะสาธุนะครับ ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ก็ ขอให้พ้นจากความทุกข์นะ ความโศกความเศร้านะครับ อ่ะผมพาทุกท่านมาดู อีก องค์หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็จะเรียกว่าเป็นรูปถ้าเป็นพระพุทธรูปก็จะเรียกเป็นองค์ นะครับก็จะมีสององค์ด้วยกัน นะครับก็จะมี น่าจะเก็บไว้ที่ชั้นสองด้วยนะเพราะว่ากุฏิไม่ใช่กุฏิก็คือโบสถ์หลังใหม่น่าจะสร้าง นะครับเสร็จ ผมว่าอีกหลายปีนะแต่ความคืบหน้าใหญ่มากนะคน ความคืบหน้านี่นี่ถ้าใครมาแรกๆเราก็จะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็ขอพระพุทธองค์นี้เป็นหยกแท้ๆนะทุกคนดูความงดงามนะครับ งดงามมากนะ ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะเราดูบรรยากาศกว้างๆกัน ก็เป็นโบสถ์หลังใหม่นะครับที่เพิ่งสร้างนะ ถ้าใครมาช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะได้สนิทจะได้แบบ ชมท่านได้ ใกล้ชิดนะแต่ถ้าสมมติว่าสร้างโบสถ์สร้าง โบสถ์เสร็จเมื่อไหร่นี่ก็ น่าจะไม่ได้ชมใกล้ๆนะ นี่นะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้านด้านหลังกัน นะครับ ด้านหน้ากัน คือมีทั้ง สิ่งมหัศจรรย์ที่เป็น รูปแบบคือเป็น ของเก่านะครับแล้วก็ มีของใหม่ด้วย ของใหม่ก็เป็นทำขึ้นมาใหม่ก็สร้างขึ้นมาใหม่ก็ทำจากหยกอีก ทุกคนเชื่อไหมว่าเห็นไหมบรรยากาศของวัด ทุกคนเชื่อไหมครับว่า หยกเนี่ย หินต่างๆ หรือว่าหยกนะครับ มรกตอะไรต่างๆเนี่ยกว่าจะสร้างขึ้นมา กว่าจะมาเป็นหยก กว่าจะมาเป็นอะไรต่างๆเนี่ย คือ มันมีที่มาที่ไปนะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์แล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง ก็ข้างบนก็จะเป็นหลวงพ่อชนะมารแล้วก็ พระแม่ ธรณีนะครับ